เรียนพิเศษใช่ไหมแล้วเราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ วงเวียนหอนาฬิกาเดี๋ยวเรือแห่งปีวงเวียนหอนาฬิกาทำเสร็จแล้วทุกคน
อยู่
เฮ้ย ไป นี่
ขอมันดูเวลาได้จริงๆ
เราลงวงเวียนตรงนี้นะคะ เดินมา อยู่ตรงข้ามนี่ร้านแฮร์เวิลด์ แล้วนี่ก็จะเป็นตลาด ร้านก๋วยเตี๋ยวจะอยู่หลังตลาดนะคะ เราก็จะเข้าที่นะ ไข่นกกระทาหมูยอ อะไรอะลูกชิ้นลวกข้าวเปล่าทอด แรงเกิน มาเป็นขัน และนี่คือภัยความมั่นใส่เสื้อขาวมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
คนมัน
เออเออเออ
ค่ะมีเหลือด้วย
เอาช้อน เดี๋ยวพอ
ช้อนที่จริงใจ
เฮ้ย I love
ช้อนที่จริงใจ
ช้อนมาก
ช้อนแบบช้อน
ไปดูตัวเดี๋ยวตัวเองดิ
ไม่ฟัง
เฮ้ยต้องกินชามใหญ่แล้วนะช้อนไม่ balance นะเฮ้ยชอบช้อนอ่ะ
เหมาะเลยเนี่ย
เหมาะเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแคบหมูยังไม่มานะลูก ไป
นี่ผู้บ่าวเติมน้ำตาลไปที่สุดในร้านนี้คือชอบช้อน
ช้อนเกือบจึ้งมากเลิศ
นี่ดูน้ำตาลไม่ยั้ง <laughs> ไม่ยั้ง อ๋อคือนะ เอาเครื่องเคียงอะไรแล้วนะ
อันนี้กรอบแห่งปี
กรอบแห่งปี
ลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อ
อันนี้ไข่
ไข่ยางตูมของแม่
อันนี้กากหมู
กากหมู
แคบหมู
อันนี้ถ้วยละ20 นี่
ชอบตะเกียบยาวๆ
จวบ
เปิดแต่กี่โมง
10 โมง 11 โมงเช้า สภาพ เป็นไง
เผ็ด
ลืมสั่งว่าไม่ใส่พริกใช่ไหม